สวัสดีครับ ผมชื่อมังกรนะครับ และผมจะมาพาทุกคนมาดูทีม production คลิปเบื้องหลังคลิป AI ทั้งหมดนะครับ จากบริษัทนี้เลยนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับคือทีม production เบื้องหลังคลิปวิดีโอที่ผมจะมาสัมภาษณ์นะครับ ซึ่งเขาสร้างคลิปโพสต์ลงในช่องนี้ได้เลยนะครับโพสต์ลงในช่องนี้นะครับ ถ้าอยากเห็นครับ ถ้าอยากเห็นครับ
Hi, my name is Sandy, and I am the one who created a video about a fact about an insect.
What is one of the biggest challenge you face while creating the video?
The biggest challenge is, like, for example, when I create a prompt and like that is the final one, and like when I use it, sometimes it doesn't work and I have to recreate all the words.
What is one thing you expect the viewers to do when they see your video?
The thing that I expect for the viewers is like and subscribe and maybe comment good things, not bad things. Thank you.
สวัสดีค่ะ หนูชื่อข้าวฟ่างนะคะมีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการสร้างคลิปวิดีโอ AI โปรโมทสินค้าค่ะ จะทำในหมวดหมู่กรงดักหนูและสัตว์เลื้อยคลานค่ะ
ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดที่คุณเคยพบเจอระหว่างสร้างคลิปคืออะไร
จะเป็นแบบว่าการสร้างเสียงค่ะ มันไม่ตรงกับที่เราอยากได้ค่ะ
ทักษะใหม่ๆที่คุณได้รับระหว่างการสร้างคลิปวิดีโอ AI คืออะไร
ได้รู้จัก AI มากขึ้นและรู้ว่า AI แต่ละตัวใช้ยังไงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมินนี่ค่ะ ทำคลิปเกี่ยวกับเครื่องดักแมลงและ <coughs> หลอดไฟค่ะ
ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดและบ่อยที่สุดที่คุณพบเจอระหว่างสร้างคลิป AI คืออะไร
คือเราสร้างรูปได้แต่เวลาเอามาเจนวิดีโอ มันไม่ตรงตามที่เราต้องการค่ะ
ทักษะใหม่ๆที่คุณได้รับหรือเรียนรู้ ตอนที่คุณทำคลิปวิดีโอ AI คืออะไร
คือเราสามารถสร้างรูปสร้างวิดีโอด้วยการเขียนพร้อมด้วยตัวเองได้ค่ะ
はい、皆さん、私の名前がちさです。お仕事のコンピューターが AI の日本がやってみます。
What is the biggest problem or challenge you face while creating the AI video?
問題は、コンピューターの牛語が日本語いません。
What is one thing you expect the viewers to do when watching your video?
一緒に皆さんがビデオの私が一緒にいっぱい見てください。
สวัสดีครับ ผมมังกรครับ ผมเป็นคนสร้างคลิปเกี่ยวกับสาระน่ารู้ของแมลงสาบสัตว์ตัวเล็กๆ อย่างเช่นหนู งูอะไรพวกเนี้ยครับ วิธีกำจัดมันครับ So my name is Mongkoin, and basically I make fun fact videos about like how to avoid or how to safely remove pests or insect or any small animals like rats and snakes from your home and keep it far from harming your family, including you. Okay, anyways, if y'all got better ideas or you guys want me to improve in anything else, please comment in our video, AI videos, and we will improve it better. Bye, see you. สวัสดีครับ。